สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้พ้อกันอีกแล้วเนาะ มื้อนี้แม่แตพามาเบิ่งผักคื่นฉ่ายแม่แตที่ปลูกไว้ในกระถางเนาะ มื้อนี้แม่แตมีเทคนิคดีๆ เอามาบอก ว่าเวลาเฮาตัดผักคื่นฉ่ายไปกินนี่ เฮาสิตัดแบบใด ผักคื่นฉ่ายเฮาค่อยสิบ่ได้ปลูกใหม่ เฮาสิตัดแบบใด มันค่อยสิแตกยอดแตกใบขึ้นมาใหม่ให้เฮาได้กินตลอดปีตลอดชาติเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นผักคื่นฉ่ายที่แม่แตปลูกไว้โดยการเอาฮากมันมาปักชำเนาะ อันนี้บ่แม่นหว่านเมล็ดเนาะ อันนี้แม่แตไปตลาดแล้วไปซื้อใบคื่นฉ่ายมากินแล้วแม่แตเหลือฮากมันแล้วแม่แตเอาฮากมันมาปักชำไว้เนาะพี่น้อง ก็แตกกอใหญ่ใบหนาเนาะ แล้วก็มาเบิ่งเทคนิควิธีการเฮาตัด ตัดแล้วแม่แตใส่ปุ๋ยอิหยัง ใส่บำรุงมันค่อยสิแตกยอดแตกใบออกมาไวเนาะพี่น้อง นี่ค่ะ อันนี้ก็กอใหญ่ใบหนาเนาะ แม่แตปลูกไว้สองกระถางค่ะ ก็มาเบิ่งเทคนิคการตัดใบไปกินเนาะ ว่าตัดแบบใดมันค่อยสิแตกยอดแตกใบออกมาให้เฮาได้กินตลอดปีตลอดชาติ ค่ะ ก็มาเบิ่งการตัดใบออกมากินเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเฮาก็สิเหลือไว้ ให้เขาแตกยอดแตกใบออกมาใหม่เนาะ ตัดเฮาก็ตัดมากินเฮาก็ตัดบ่ยากนะพี่น้อง เฮาก็ตัดให้เขาเหลือใบเลี้ยงไว้เนาะ เฮาก็ตัดเอาใบจั่งซี้เนาะ นี่ใบขอบๆมันจั่งซี้เนาะ ค่ะ การตัดใบคื่นฉ่ายเนาะพี่น้อง เอาไว้ให้เขาแตกยอดแตกใบออกมาใหม่ เฮาก็สิตัดประมาณนี้ กอหนึ่งเฮาก็สิเหลือใบเลี้ยงไว้จักกิ่งหนึ่งหรือสองกิ่งเนาะพี่น้อง นี่ เหลือใบเลี้ยงไว้จั่งซี้ อันนี้ก็เป็นต้นอ่อนเขากำลังเกิดขึ้นมาใหม่เนาะ แม่แตก็สิบ่เอาออก แม่แตก็สิเอาไว้คือเก่า เฮาก็สิตัดประมาณนี้เนาะ เฮาตัดประมาณนี้ แค่นี้เฮาก็ได้ใบคื่นฉ่ายไปไว้ใส่ต้มยำใส่แนวกินเฮาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พู้นน่ะ งามงาม แต่เทคนิคการตัดใบก็มีเท่านี้ล่ะพี่น้อง เฮาตัดใบ เฮาบ่ต้องตัดหมด เฮาเหลือยอดอ่อนๆ ไว้ แล้วก็กิ่งใบเลี้ยงเขาไว้จักกิ่งหนึ่งหรือสองกิ่งจั่งซี้เนาะ บัดนี้เฮาก็ การเฮาสิใส่ปุ๋ยบำรุงเนาะ ใส่ปุ๋ยบำรุง อันนี้ก็เป็นปุ๋ยเปลือกไข่เนาะ ที่แม่แตเฮ็ดไว้แล้วเนาะ ปุ๋ยเปลือกไข่นี่ก็เฮ็ดง่ายๆ ปุ๋ยเปลือกไข่เฮาก็ตำเปลือกไข่ให้ละเอียดแล้ว แล้วเฮาก็ใส่เกลือช้อนโต๊ะหนึ่ง แล้วก็ชูรสช้อนโต๊ะหนึ่งเนาะ เฮาก็คลุกเคล้าผสมให้เข้ากัน สำหรับเปลือกไข่ 30 หน่วยหรือ 30 ฟองเนาะ เฮาก็ใส่เกลือช้อนหนึ่ง แล้วก็ผงชูรสช้อนหนึ่ง แล้วเฮาก็คลุกเคล้าให้ผสมให้เข้ากัน แล้วเฮาก็เอามาใส่ต้นไม้เฮา นี่ค่ะพี่น้อง ต้นคื่นฉ่ายเฮา เฮาตัดใบออกไปใส่แนวกินแล้ว เฮาก็สิมาบำรุงต้นเขาด้วยปุ๋ยเปลือกไข่เนาะ ใส่ปุ๋ยเปลือกไข่ ผู้ใดมีปุ๋ยน้ำซาวข้าวก็เอามาหดได้เนาะพี่น้อง ก็เป็นปุ๋ยบำรุงให้เขาแตกยอดแตกใบไวเนาะ หรือถ้าผู้ใดบ่ทันได้มีปุ๋ยน้ำซาวข้าว เฮาก็เอาน้ำซาวข้าวซื่อๆ ก็ได้ เอามาหดโลดพี่น้อง ก็สิเฮ็ดให้ผักคื่นฉ่ายเฮาแตกยอดแตกใบไวแล้วก็งามเนาะ มื้อนี้แม่แตตัดกระถางเดียวเนาะ ตัดให้พี่น้องเบิ่งว่าตัดแบบใดก็สิได้มีผักคื่นฉ่ายกินตลอดปีตลอดชาติ บ่ต้องปลูกใหม่เนาะ ตัดวิธีนี้ล่ะพี่น้อง ตัดแล้วเฮาก็เอาปุ๋ยเปลือกไข่มาโรยๆ บำรุงต้น แล้วก็คันมีน้ำซาวข้าวเฮาก็เอามาหดเนาะ น้ำซาวข้าวที่เฮาหุงข้าวหรือว่านึ่งข้าวเหนียวเนาะ เฮาก็เอามาหดเช้าหดแลงเนาะ แค่นี้ใบคื่นฉ่ายเฮาก็สิแตกยอดแตกใบออกมางาม แล้วเฮาก็สิมีผักคื่นฉ่ายกินตลอด เฮาบ่ต้องมาเพาะเมล็ดปลูกใหม่ให้เสียเวลาเนาะพี่น้อง ค่ะ มื้อนี้แม่แตก็สิตัดกระถางเดียวเนาะ ตัดกระถางเดียวเพราะว่ามันหลายแล้วเนาะ คันตัดสองกระถาง มันก็สิกินบ่หมด แม่แตเสียดายมันเนาะ มื้อนี้ก็สิตัดแค่กระถางเดียว เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งว่าใส่ปุ๋ยบำรุงแบบใด ตัดแบบใดเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปการตัดใบคื่นฉ่ายให้แตกยอดแตกใบออกมาไวๆ ก็แล้วแหละเนาะค่ะพี่น้อง ก็พ้อกันคลิปหน้าเนาะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้นำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ